เราเข้ามาสำรวจพื้นที่เพื่อหาพิกัดตำแหน่งหมุดที่ดิน clearing พื้นที่แล้วก็ถมดินจำนวนดินปริมาณดินเท่าไหร่เราก็จะได้จาก ค่าสำรวจค่าระดับที่เราจะทำกัน วันนี้นะครับก็คือวันแรกของ สัญญา งานก่อสร้าง EDL Laminate นะครับเราเข้ามาสำรวจพื้นที่เพื่อทำค่าระดับ ในการถมดินนะครับ แล้วก็หลังจากเสร็จค่าระดับแล้วเนี่ยเราจะทำวงรอบ เพื่อหาพิกัดตำแหน่งหมุดที่ดินเราก็จะ ใช้เครื่องจักรเข้ามาดำเนินการในเรื่องการ ปรับ clearing พื้นที่แล้วก็ถมดินทางโน้นจะมีทีม สำรวจเราซึ่งไป วัดแนวที่ดินอยู่ครับ ในการทำค่าระดับเนี่ยเราจะรู้ว่าเราจะถมดินไป กี่คิวใช้จำนวนดินปริมาณดินเท่าไหร่เราก็จะได้จาก ค่าสำรวจค่าระดับที่เราจะทำกันโดยที่ค่าระดับตัวนี้ จะอ้างอิงจากระดับถนนหน้าโรงงาน EDL นะครับ นี่คือหน้าที่ของ ทีมสำรวจที่ต้องเข้ามาทำนะครับในขั้นตอนของ การเริ่มต้นงานก่อสร้าง